S O S Special.
และนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่หลายคนรอคอยอยู่ด้วยนะคะสำหรับลูกปัดชลนรรจ์กับเพลงนี้ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วตอนนี้สาวคนนี้อยู่ตรงหน้านิตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีลูกปัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาว S O S แล้วก็สวัสดีนิตาด้วย
นี่วันนี้เราเราจะเหมือนกับการมาพูดคุยกันเพราะว่า
<laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วก็เป็นดีเจมาก่อน
เราก็อยู่เดินผ่านกันอยู่เรื่อยๆ
อ่า
มานานแล้วด้วย
ใช่ค่ะแล้วหลายๆคนถามหาลูกปัดมานานมากเพราะว่าด้วยตั้งแต่รักเท่าไหร่ยังคงไม่พอตอนนั้นอยู่ในอัลบั้มรักมิวสิก
<laughs> ใช่ค่ะ ก็รวมเวลามาประมาณ <laughs> ไม่อยากจะนับเวลาแต่ก็นานมากแล้วอะ
<chuckles> อย่า อย่านับปีเลย
เออไม่นับเป็นปีก็ได้รวมใกล้ๆสิบ
เพราะว่ามันก็ ห้าหกจะสิบละ <chuckles> จะได้อยู่
เออเสร็จสักสักเจ็ดแล้วกัน
จะได้อยู่จะได้อยู่ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าพอหลังจากที่มีซิงเกิลรักเท่าไหร่ยังคงไม่พอก็ยังมีซิงเกิลอื่นๆมาต่อไม่ว่าจะแบบไป
ค่ะ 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 ใช่
cover เขาแบบว่าพวกใจนักเล
ใจนักเล
ง
งอืม
อันนั้นดังมากเลยนะ
ก็มาตามๆกันมาพอตามกันมาสักสองเพลงปุ๊บเพลงที่สามเริ่มเริ่มไม่ตาม
อือหือ
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วอะคือแฟนเพลงหรือว่าอ่าหลายๆคนที่ถามเอ่อไม่ว่าจะเป็นนักข่าวด้วยดีเจหลายๆคนก็ลูกปัดทำไมไม่ทำรักเท่าไหร่ออกมาอีกอะหมายถึงแบบอยากฟัง
<chuckles> อ่ะ ค่ะ อืม
feel แบบรักเท่าไหร่อีกเราก็อืมเดี๋ยวเราลองทำอย่างอื่นไปก่อนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยมันถึงเวลาแล้วที่แบบขณะที่เราออกมาร้องเพลงข้างนอกอีกอะร้องเพลงฝรั่งหรือร้องเพลงอะไรที่ไม่ได้แบบร้องแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบนี่ลูกปัดรักเท่าไหร่ใช่ไหม
อ
เราก็เลยคิดว่าเออรู้สึกว่ารักเท่าไหร่มันเป็น
ืม
signature ยังไงไม่รู้ก็เลยรวบรวมเวลาเวลาสองปีพยายามหาเพลงที่ลงตัวที่สุดสำหรับสำหรับซิงเกิลล่าสุดก็ชั่วครั้งชั่วคราวนี้แหละค่ะเพราะว่ามีส่วนผสมของเอ่อโปรดิวเซอร์คือพี่หนึ่ง
ค่ะ
อี ที ซี ค่ะ
อืม
แล้วก็มี
พี่เต็นธีรพัฒน์
ใช่พี่เต็นเป็นโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มเลย
ทั้งหมดอือหือ
ใช่แล้วก็เอ่อในส่วนของเนื้อร้องเป็นพี่พี่เอกผาเรื่อง
ค่ะ
ค่ะเป็นส่วนผสมที่ดีมากค่ะ
คือแบบว่ารวมเอาแบบว่าสุดยอดทางสายต่างๆ
ปรมาจารย์ตักมอเลยค่ะ
เออ ประมาณนั้นมารวมตัวแบบเป็นซิงเกิลที่หลายๆคนรอคอยด้วยนะคะ
<laughs>
แต่จริงๆมาออกออกมาแอบแรงนะ
ค่ะ
ชั่วครั้งชั่วคราวแอบแรงนะ
คือชื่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 อแรงแต่ว่านี่เนื้อของมันเนี่ยขอแอบอธิบายว่าก็คือก็แรงแบบเศร้ามากมากกว่าเพราะว่าเหมือนความรักใช่ไหมคะมีสองคนเนี่ยอีกคนหนึ่งแบบสะบั้นเลยอะคือไม่มีใจเหลือหรือไปมีคนอื่นหรืออะไรแต่อีกคนนึงแบบมันยังไม่พร้อมอะมันทุกคนต้องเคยเป็นแบบเนี้ยคือมันยังช็อกอยู่ยังยังไม่ได้อะคือขอขอโทรหาได้บ้างได้ไหมคือสภาวะผู้แพ้โดยสิ้นเชิงค่ะ
ค่ะ อืม อืม มันมันคงตัดไปเลยมันลำบาก
ไม่ได้ เพราะอีกคนอาจจะทิ้งกะทันหันไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยเกิดภาวะแบบชั่วครั้งชั่วคราวโทรไปรับบ้างนะอะไรเงี้ยโอ้ยเศร้า
ดูน่าสงสารไปป่ะ <chuckles> เออ
น่าสงสาร ค่ะใช่
แต่ว่าหลายๆคนที่รอคอยน่าจะไม่ผิดหวัง เพราะว่ากลับมาคราวนี้นอกจากจะแบบว่าเป็นเพลงที่บ่งบอกความเป็นตัวลูกปัดแล้วด้วยบอกว่าเสียงทรมานใช่ไหมใครเป็นคนใครเป็นคนแบบให้คำนิยามไว้
ค่ะ ก็คือ ปัดเองอะ
ทำไม
คือว่า
ทำไม ทำไม
เวลาเข้าห้องอัดนะคะ เอ่อ เวลาร้องเพลงอะไรที่มาแบบไกด์มาแบบใสๆ ลูกว่าสามารถร้องให้มันเป็นด้าน dark ไปได้เลย
อ
ไม่รู้เป็นือะไร
ม
แค่ต้องการเวลาไม่กี่นาทีที่ฉันมีเธอ มันเหมือน มันเหมือนจะ มันเหมือนเพราะ แต่ว่ามันเศร้า
อืม
ใน ไม่ใช่เพราะอ่ะ มันเหมือนแบบหวานอ่ะ แต่มันไม่หวาน
อือฮึ
มัน มันเศร้าแล้ว ด้วยความที่โปรดิวเซอร์ต่างๆที่เคยทำงานด้วยกันมาชอบส่งเนื้อเพลงแบบ
เศร้า ๆ โดนๆอะฮะ
ออกแนวหดหู่หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ก็ ก็เป็นในแนวของลูกปัดอะแหละค่ะ
อา แต่ว่าจริง ๆ เพลง เพลงนี้เนี่ยมาอยู่ใน เอ่อ พรอเจกต์ที่เรียกได้ว่าพี่เต็น ธีรพัฒน์เขาปั้นเอาศิลปินที่แบบว่ามาเจอเจอกันโดยบังเอิญ
ค่ะ
แล้วก็หยิบมา หยิบมา หยิบมา แล้วทำไมลูกปัดมาเป็นอะไร ทำไมถึงมาอยู่กับเขาได้อะคะ
นี่แหละค่ะ คือที่มาของแจ่มจันทร์โปรเจกต์ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเรา เรามีร้านแห่งหนึ่ง <laughs> ร้านแห่งหนึ่ง
อือฮึ
ณ อาร์ ซี เอ เราก็ไปเล่นกันแจมกันทุกวันจันทร์ เพราะวันอื่นก็จะมีนักดนตรีประจำ นักดนตรีอาชีพ แต่สำหรับวันจันทร์จะเป็นศิลปินที่เป็นเพื่อนๆกัน หรือว่าเป็นคนดนตรีจริงๆเนี่ยมาแจมกัน
แปลว่าเขาจะไม่รู้ว่า
วันจันทร์
วสมมุติว่าคน คนไปเที่ยวเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นใคร
ใช่ บางทีลูกปัดก็โผล่มาบ้าง บางทีพี่โก้ก็มาบ้าง โก้แซ็กซ์แมน
คือโผล่โผล่โดย
บางที
โดย โดยที่แบบว่าไม่ ไม่ได้นัดหมายมาก่อนเงี้ยเหรอคะ?
ไม่ได้นัดหมาย แต่ว่าคือเขาบอกกันว่าพี่เต็นเนี่ยเป็นเจ้าโปรเจกต์ไง บอกไว้ว่า
อ๋อ
เอ้ยวันจันทร์นะ พี่จุ๊บพี่ลมพักดีด้วย พี่จุ๊บวุฒินันท์
อา
พี่จุ๊บกับพี่เต็นนี่แหละเจ้าแบบโปรเจกต์นี้ก็คือว่า
ค่ะ
บอกว่าวันจันทร์นะปัด มาเลย อะไรอย่างเงี้ย มีวันนั้นมีบีมจารุวรรณ มี มีเพื่อนๆนักร้องที่แบบชอบดนตรีจริงๆอะค่ะ วันไหนที่วัน วันจันทร์ที่เราเซ็งๆกันอะไรเงี้ย แล้ววันจันทร์คนจะไม่ค่อยเยอะถูกป่ะ
อา
ก็เอ้ยมาเลยมาแจมกันทุกวันจันทร์เลย ก็เลยกลายเป็นแจ่มจันทร์งงไหม
อ
ทำไมืถึงแจ่มจันทร์
ม ก็วันวันจันทร์
แจมทุกวันจันทร์
<chuckles> นั่นไง
อาจจะเพ้อๆนิดนึงอะนะคะแต่ก็จำง่ายดี
อะฮะ แต่มันเป็นอะไรที่เป็นพรอเจกต์ที่แบบน่าเป็นเจ้าของมากนะ เพราะว่าแต่ละคนนี่แบบเทพทั้งนั้นน่ะที่มาร้อง
ค่ะ
ร้องเพลงเนี่ย
หาเทพ
ไม่
เทพ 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 เทพอะไรคะ
<chuckles> เทพทางดนตรี
<laughs> โอเค
เทพ พี่สิงโต อย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
แล้วถามว่าคนที่มาเป็นโปรดิวเซอร์อย่างของลูกปัดเองเป็นพี่หนึ่ง
อืม
อี ที ซี ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่หนึ่ง
เห็นไหมแต่ละคน คนแต่งเพลงก็เทพอีกแล้ว
อ๋อ พวกนี้เขาจะรวมตัวกันค่ะ เขาจะมารวมเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกัน แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวทางของดนตรีที่ชอบคล้ายๆกันด้วยสังเกตไหม อีที
อืม
ซี ลูกปัดก็จะ ก็จะไปกลิ่นกลิ่นคล้ายๆกันบ้าง มันอาจจะมี อาร์ แอนด์ บี หรือ แจ๊ส นิดๆ อะไรอย่างนี้นะคะก็
ค่ะ ตอนพี่เขาถ่ายทอดเพลงเศร้าก็ไม่ต่างกัน
ใช่ค่ะ
<chuckles>
อันนั้นก็เป็นศัตรูตัวฉกาจของลูกปัดเลย พูดเล่น
อ้าว แล้ว แล้ว แล้วอย่างเวลา
<laughs>
เวลา เวลาลูกปัดอัดเนี่ย พี่เขามาแบบกำกับไหม?
ค่ะ พี่หนึ่งอะค่ะ พี่หนึ่งก็มีบอกบ้าง คือพี่หนึ่งเนี่ยทำงานกับลูกปัดง่ายมาก
อืม
เพราะว่าด้วยความรสนิยมทางเพลงเนี่ยเราชอบคล้ายๆกัน สไตล์การร้องก็คล้ายกัน แต่พี่หนึ่งเขาจะมีความทำงานกับเขาง่าย เพราะเขาจะฟันปึ้ง ปัดอย่างนี้ โอเคป่ะ คือเขาฟันธงง่ายมากว่าแบบ แล้วปัดบอกปัดอย่างนี้พี่หนึ่งแบบโอเค ทุก มันก็จะแบบบล็อกตรงกัน
อืม
คือไม่มีแบบ
คุยกันง่าย
อืม คุยกันง่ายนั่นแหละค่ะใช่
ไม่ต้องแบบนู่นนี่นั่นนู่นเยอะนะคะเข้าใจกันง่าย
ใช่เออ อย่างเงี้ยใช่ เออ อย่างเงี้ยใช่
อื
อืมแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยคุยกันได้ง่ายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ ก็กำลังคิดว่าเหมือนแบบทางนี้พวกเค้นเหมือนกันไง
เออใช่
พอแบบว่าพอพอเจอปัดมาปุ๊บ มีพี่หนึ่งบอกไม่ได้ ต้องมากกว่านี้หรือเปล่า อะไรอย่างงี้หรือเปล่า หรือมันต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออพี่หนึ่ง
อะไรอย่างงี้
ส่วนใหญ่ก็ลูกปัดจะรู้ feel เขาอะว่าเดี๋ยวเราสมมติว่าท่อนเนี้ยจะร้องให้เขาสักสามสี่ take แล้วเขาไปเอาไปเลือกกันเองแล้วกันว่าไปเลือกเองว่า
จะเอาอันไหน
ท่อนนี้จะโอเคแค่นี้เอาเลือกอันนี้ท่อนนี้จะโอเคแค่นี้เลือกคือมีตัวเลือกให้อ่ะ
คือทำเหมือนอ่านสปอตเลยนะ <chuckles> เวอร์ชันนี้ เวอร์ชันนี้
อะประมาณนั้น
เออ
<chuckles>
ได้ อันนี้เขาเรียกว่าคนรู้ทางกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนั้น
ก็ทำให้แบบทำงานง่ายค่ะทำงานด้วยกันง่าย
อือหือ เห็นบอกว่ามีมิวสิกวิดีโอแล้ว
ค่ะพูดถึงเนื้อเพลงไปแล้วเราก็เลยยกสถานการณ์ของเอ่อ เอ็ม วี เป็นน้องๆที่น้องๆนักศึกษาที่ขายบริการ sideline
อืม
นะเห็นไหมแรงแต่ก็คือเราไม่ได้พูดถึงว่าทำไมน้องเขาไปถึงไปทำตรงนั้นเราพูดถึงสภาวะของความรักที่น้องๆเขาจะเจอตรงนั้นว่าถ้าสมมติว่าเกิดรักใครขึ้นมาในสภาวะที่อยู่ตรงนั้น
ค่ะ อืม
หรือว่าจะเป็นลูกค้าหรืออะไรก็ตามอ่ะเกิดรักเขาขึ้นมาเขาจะเลือกเขาจะแบบเราเราก็คงเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวหรือเปล่ามันก็คือเป็นความเสี่ยงที่จะเป็นเหมือนเพลงนี้มากๆอะไรอืย่างนี้
อ ม เรียกได้ว่าดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้แล้วมีเสียน้ำตาแน่
มีมีสะท้อนอะสะท้อนใจตึบๆๆได้แบบเออเราก็ควรจะอ่าถ้าไม่อยากเสียใจอะไรที่แบบไม่ระวังอะเนาะนึกออกไหมคะก็ต้องดูแลหัวใจตัวเองนิดนึง
ๆ อือฮึ ค่ะ ก็ต้องระ ระวังหัวใจตัวเองรู้อยู่แล้วว่าถ้าอยู่ตรงนี้
ใช่
ถ้ามีความรักว่ารักจริงมัน
มันอันตราย
มันหายากหายาก
<chuckles> จ้ะใช่
อาจจะมี แต่อาจจะไม่เจอกับเรา
ค่ะ
<chuckles> แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะรักษาหัวใจให้ดี
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเศร้าใจกับเพลงนี้ก็ต้อง
ค่ะ
<chuckles> ดู
แต่เข้าไปโหลดได้นะเข้าไปฟังเยอะๆได้ <chuckles>
ดาว <chuckles> ตอนนี้เพลงนี้เราดาวน์โหลดได้ที่
อ่าดอกจันสี่เก้าสอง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 กดหนึ่งสามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ iTunes Deezer แล้วก็นั่นแหละค่ะ YouTube เข้าไปดู เอ็ม วี ชั่วครั้งชั่วคราวลูกปัดดูได้เลยปึ้งขึ้นมาเลยค่ะ
ตอนนี้เรา search ใน YouTube เจอแล้ว
เจอแล้วค่ะเรียบร้อยเข้าไปช่วยกันวิวหน่อยนะ
อืม อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ทีมงานนะคะ ไป search แล้วแปะ
เข้าดิดูดิคนละรอบได้เลยนะคะตอนนี้ก็
เออแปะแปะในหน้าแฟนเพจ
ห้าหกรอบแล้วเนี่ย
แปะหน้าแฟนเพจให้คน ให้ ให้คนฟังได้ชมกันด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ ดูว่าแบบจะโดนใจกันหรือเปล่านะ แต่ไหนๆวันนี้ลูกปัดมาที่นี่แล้ว
ค่ะ
เราคิดถึงเสียงของเธอมาก
ค่ะ
สดให้เราสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะได้ไม่มีปัญหา
เนี่ยทั้งเพลงเลยแล้วกันโอ้โห
โอ้โหตะกี้ฟังไปแล้วรอบนึงนะ
เยอะ เยอะไว เยอะไวอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 ท่องท่อนฮุกแล้วกันให้ให้ฟังแล้วกันค่ะ
อ่ะ ค่ะ
แค่ต้องการเวลาไม่กี่นาทีที่ฉันมีเธออยากจะคุยบางคำเพื่อลบอาการอ้างว้างในใจให้รู้สึกได้ใกล้เธอให้ได้อบอุ่นหัวใจให้ผ่านความเหงาอยากขอเธอเท่านี้
เธอจะเป็นผู้หญิงที่ร้องเพลงแล้วบาดหัวใจเหมือนเดิม <laughs> นี่จะบอกมีซิงเกิลนี้ที่แบบห่างหายไปสองปีแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เรามีโอกาสจะแบบว่าอัลบั้มเต็มๆลูกปัดอะไรอย่างเงี้ย มี plan บ้างไหม
จริงๆเรา plan ไว้กับตัวเองว่าปีหน้าอาจจะมีซิงเกิลปล่อยออกมาเรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็คงจะมีอัลบั้มซึ่งก็ขอให้ซิงเกิลมันผ่านไปทุกตัวอย่าง
ได้รับการตอบรับสวยงามฝากผลงานเต็มๆอีกสักรอบนึงแล้วกัน
สวยงามแล้วกัน ฝากเอ่อไอเอ่อซิงเกิลล่าสุดแล้วกันค่ะชั่วครั้งชั่วคราวของลูกปัดนะคะใครๆที่คิดถึงกันก็เข้าไปโหลดนะไปฟังไปดู
ค่ะ
เอ็ม วี ได้เลยแล้วก็ถ้าอยากได้มีไว้ฟังในรถหรือว่ามีให้ฟังหลายๆศิลปินก็ไปซื้อได้เลยค่ะอัลบั้มแจ่มจันทร์โปรเจกต์มีวางขายเรียบร้อยแล้วนะคะ
อัลบั้มนี้มีกี่เพลงนะลืมไปแล้ว
โอ๊ย
สิบกว่าเพลงได้นะถ้าจะไม่ผิดเพราะว่าศิลปินเยอะมาก
จำไม่ได้เหมือนกันสิบกว่าเพลง <laughs> เยอะค่ะเยอะมีอ่ะขอพูดนิดนึงนะมีพี่โก้
แต่วางแผนเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม
มีคุณจิน
ค่ะ
คุณจินนะคะคุณจินคุณหนิงแล้วก็มีเอ่อเอ่อโอ้พี่บิ๊กครูบิ๊กครูบิ๊ก
อืม
เอ่อมีเวสเตชันมีสิงโตนำโชคและอื่นๆ
มากมาย
ฟังได้หลากหลายทีเดียวค่ะ
เป็นอัลบั้มที่คุ้มค่ามากๆกับการจับจองเป็นเข้าของเจ้าของ
คุ้มค่าค่ะ อัลบั้มแห่งปีเลยค่ะ
อ๋ออัลบั้มแห่งปี
<laughs>
ตอนนี้แปลว่าต้องหาซื้อได้ น่าจะเป็นพวกแผงซีดีทั่วไป
ทั่วไปค่ะมีหมดแล้วค่ะ
นะคะ ก็จะมีเพลงของลูกปัดด้วยนะคะ
ใช่ ก็อัปเดตทาง
กัน
We Are Music Union นะคะใน ไอ จี ค่ะ
แล้วของลูกปัดเองอะคะส่วนตัวมีไหม
เข้าไป ใช่ เดี๋ยวนะ L O O K P A D ห้าตัว
นี่ไง
D D D D
ทำไม
เพราะว่า D สามตัวมีคนใช้แล้ว
ทำไม อ๋อโอเค
เศร้า
แล้วก็ว่า
ค่ะ ค่ะ
L
O O
O O
K
K
P
อ่ะฮะ
A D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  ค่ะ
ห้า ตัว คือลูกปัดบอกเราลูกปัดก็ต้องเขียนไปด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเกินสามตัวสี่ตัวบ้าง
เดี๋ยวมันเกินเออ อยากใครที่ที่ติดตามผลงานของลูกปัดอยากจะไปฟังเสียงสดๆ
ค่ะ ค่ะ
ตามงานต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าโชว์ต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปหน้าแฟนเพจเอ่อ
Follow ได้เลย
follow ได้เต็มที่ ไอจี
ค่ะ
เมื่อกี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณลูกปัดค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอส โอ เอส Special.